สวัสดีครับนักเรียนครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครับสำหรับวิชาพลศึกษา ในเรื่องของกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์วิชาพลศึกษานะครับคุณครูสันติรักชาติเนาะเอาละนักเรียนครับวันนี้คุณครูก็คงจะมีทักษะสำหรับในการฝึกปฏิบัติให้นักเรียนได้ปฏิบัติงานในวิชาพลศึกษาเพื่อที่จะได้ ออกกำลังกายนะครับออกกำลังกายกันเนาะในช่วงที่เรามีการเรียนกันที่บ้านครับแต่ก่อนที่จะออกกำลังกายวันนี้คุณครูก็คงมีคำถามเดิม ที่นักเรียนเคยตอบมาแล้วแต่วันนี้คุณครูก็อยากให้นักเรียนได้ตอบอีกครั้งหนึ่งนะครับนักเรียนพร้อมยังพร้อมแล้วนักเรียนครับนักเรียน มาเล่นเกมกันก่อน เกมนี้นักเรียนดูนะครับ ใช้คำถามว่า นะครับ ใครเป็นนักกีฬาประเภทใดครับภาพที่หนึ่งนะให้นักเรียนทุกคนตอบภายใน10 วินาที โดยการตอบในใจหรือนักเรียนจะเขียนไว้ที่กระดาษก็ได้ว่าภาพต่อไปนี้เป็นนักกีฬาชื่ออะไร และเล่นกีฬาประเภทใดครับไปดูกันนะครับภาพที่หนึ่งมาครับ ดูแล้วเห็นภาพแล้วตอบเลยครับ9 8 7 6 5 4 3 2 1 0เรียบร้อยนะครับตอบเสร็จเรียบร้อยทีนี้ไปดูกันคำตอบที่นักเรียนตอบว่านักกีฬาคนนี้คือใครนั้นเป็นคำตอบที่ถูก ใช่หรือไม่ครับ คำเฉลยครับ นักกีฬาคนนี้ชื่อว่านางสาวปลื้มจิตหินขาวหรือหน่องเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยนะครับใครตอบถูกบ้างเอ่ยเอาละใครที่ตอบถูกก็ไปเก็บสะสมคะแนนที่2ส่วนคนที่ยังตอบไม่ถูกไปตอบภาพต่อไปครับ ภาพต่อไปภาพที่2ก็ใช้คำถามเดิมครับใครเป็นนักกีฬาประเภทใดครับไปดูครับ ภาพมาครับ9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ตอบเรียบร้อยแล้วเนาะตอบเสร็จไปดูคำเฉลยครับนักกีฬาคนนี้คือใคร นักกีฬาคนนี้คือร้อยตรีสมบัติบัญชาเมฆหรือบัวขาวบัญชาเมฆเป็นนักกีฬามวยไทยนะครับหลายคนคงจะได้เห็นฝีไม้ลายมือของบัวขาวแล้วนะครับ ไปดูภาพที่3ครับสำหรับคนที่ตอบถูกไป2ภาพก็เก็บสะสมคะแนนที่3ครับส่วนนักเรียนที่ ยังตอบไม่ถูกไปดูภาพที่3เป็นใครครับ คำถามเดิมครับใครเป็นนักกีฬาประเภทใดไปดูครับภาพที่3มาครับ เอาละ นักกีฬาคนนี้คือใคร เป็นนักกีฬาประเภทไหน นักเรียนเห็นรูปภาพผมตอบได้นะครับว่ากีฬาประเภทไหนแต่ชื่ออะไร 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 เอาไปดูเฉลยครับนักกีฬาคนนี้คือใครครับนักกีฬาคนนี้คือนางสาวรัชนกอินทนนท์หรือน้องเมย์เป็นนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยครับเข้าร่วมแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 2020 ที่ประเทศญี่ปุ่นแต่ตกรอบไปนะครับ ต่อไปครับไปดูภาพที่ 4 เอาละภาพที่ 4 เป็นขวัญใจของนักกีฬาหลายๆคน มาแล้วครับคำถามใครเป็นนักกีฬาประเภทใดครับ เอาละใบ้นิดหนึ่ง ฉายาของนักกีฬาคนนี้คือ บินได้ครับเขาคือใครครับ บินได้เขาคือใครครับ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0เอาละหลายคนคงตอบแล้วนะไปดูคำเฉลยครับนักกีฬาคนนี้คือนายกวินธรรมสัจจานันท์หรือเจ้าตอง เป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทย ตำแหน่งผู้รักษาประตูฉายากวินบินได้นะครับ เอาละไป4ข้อ นักเรียนหลายคนก็ได้4คะแนนเนาะ ไปดูภาพสุดท้ายภาพสุดท้ายต่อไปนี้ ต้อง ให้ถูกนะครับต้องให้ถูกเนาะ ไปดูครับเขาคือใครครับใครเป็นนักกีฬาประเภทใด มาแล้วครับ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ทำไมครูจึงนับเร็วครับเพราะนักกีฬาคน ที่ครูให้ดูภาพนั้นเป็นขวัญใจชาวไทย ในขณะนี้ก็คือ น้องเทนนิสเรืออากาศตรีหญิงพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจนักกีฬาเทควันโดเหรียญทองกีฬาโอลิมปิกเกมปีพุทธศักราช2020ครับคือ เป็นการแข่งขันในปีนี้ 2021 แต่เป็นกีฬาโอลิมปิก 2020 ครับเนื่องจากเลื่อนการแข่งขัน ในช่วงของโควิดมาเป็นปีนี้นะครับเป็นคนที่ทำให้คนไทยมีความสุข ที่ได้เหรียญทอง ในกีฬาโอลิมปิกนะครับเอาละที่คุณครูนักกีฬาทั้งหมด 5 ประเภทให้นักเรียนได้ดูได้ตอบคำถามเพื่อเราจะได้ มา ได้เห็นว่าคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำคนที่สร้างเสริมสมรรถภาพเป็นประจำและคนที่สนใจกีฬาในแต่ละประเภทก็พัฒนาตัวเองไปสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติและนักกีฬาที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศต่อไปครับ วันนี้ครับนักเรียนครับเรามาดูกันว่าคุณครูจะให้นักเรียนฝึกปฏิบัติทักษะของการออกกำลังกายในเรื่องใดครับ ครูขึ้นหัวข้อว่าพร้อมออกกำลังกายหรือยัง นะ เรื่องที่คุณครูจะให้นักเรียนฝึกปฏิบัติวันนี้ก็คือ การบริหารร่างกายแบบไทยๆทั้งหมด9ท่านะครับมี9ท่านะเป็นการบริหาร ร่างกายแบบไทยๆเดี๋ยวคุณครูอธิบายสาธิตและนักเรียนได้ปฏิบัติไปพร้อมๆกันนะครับไปดูท่าที่1ครับท่าที่1เราเรียกว่าท่าสวัสดีถ้าพร้อมแล้วนักเรียนทั้งหมดยืนขึ้นท่าตรงแยกเท้าเล็กน้อยนะท่านี้เราเรียกว่าท่าสวัสดีกางแขน ชูมือขึ้นไปเหนือศีรษะ ลงมาอยู่ในท่าสวัสดี ครั้งที่1กางแขน ยื่นมือ ลงมาในท่าสวัสดีนะครับ ทบทวนอีกครั้งนะ กางแขน ยื่นมือเหนือศีรษะ ลงมาอยู่ในท่าสวัสดีนี่คือทักษะที่1ของการออกกำลังกายแบบไทยๆต่อไปครับไปดูท่าที่2ครับท่าที่2ท่าประคบไม้นะท่าประคบไม้เรียนยืนกางแขน นะครับ ยืนกางแขนเอามือประกอบไว้ด้านหน้า ฟาดแขนซ้ายไปทางด้านซ้าย นะครับแล้วก็เอี้ยวตัวซ้ายแขนขวายืนตรง ดึงมือกลับมา แตะมือขวา ฟาดมือขวาออกไปทางด้านขวา ดึงมือแตะมือซ้าย นะครับอีกตัวนะครับ ฟาดมือซ้ายเอี้ยวตัวไปด้านซ้าย ดึงมือซ้าย แตะมือขวา ฟาดมือขวาเอี้ยวตัวไปด้านหลัง ดึงมือขวาแตะมือซ้ายนี่คือท่าที่2ท่าประคบไม้ ไปดูท่าที่3ในการบริหารร่างกายแบบไทยๆนะครับท่าชกมวย นะ ให้นักเรียนยืนเอียงซ้าย45องศายื่นเท้าซ้ายมาด้านหน้าตั้งการกาดกำหมัดประมาณคอจากนั้นออกหมัดซ้ายเป็นแนวตรง พร้อม ก้าว ไปข้างหน้านะครับและตามด้วยหมัดขวา กลับมาครับ ทีนี้ทำสลับ ก้าวเข้าขวา ปล่อยหมัดขวาปล่อยหมัดซ้าย กลับมา ก้าวเข้าซ้ายปล่อยซ้ายปล่อยขวา กลับมา ก้าวเข้าขวา ปล่อยขวา ปล่อยซ้ายกลับมาเราเรียกว่าท่าชกมวยนะครับเป็นท่าที่สอง ต่อไปเป็นดูท่าต่อไปครับในทักษะการบริหารร่างกายแบบไทยเราเรียกท่านี้ว่าท่าบัวตูมบัวบาน นะครับ บัวตูมก็คือให้นักเรียนฟาดแขนลงไปงอตัวไปด้านหน้า หายมือหายตัวขึ้นมานะครับหายมือหายลำตัวขึ้นมาเอนตัวไปด้านหลัง บัวตูม ก้มลงไป บัวบาน หายมือ นะครับบัวตูม บัวบาน บัวตูม บัวบาน ครับเอาละนี่คือท่าบัวตูมบัวบานต่อไปไปท่าต่อไปครับในแบบฝึกท่าท้องฟ้า ในยืนแยกเท้าหนึ่งช่วงตัว มือประสานไว้ด้านหน้า เหวี่ยงมือขึ้นไป เหนือศีรษะ เหวี่ยงมือกลับลงมานะครับมือท่า ท้องฟ้าขึ้นไป ลงมา ขึ้นไป ลงมา เอาแล้วนะครับท่าท้องฟ้าต่อไปไปท่าต่อไปครับท่าต่อไปเป็นท่ายักไหล่ยืน เท้าห่างหนึ่งช่วงไหล่ กำมือทั้งสองข้าง แยกห่างจาก ลำตัวเล็กน้อย ยกไหล่ซ้าย ลงมา ยกไหล่ขวา ลงมา ยกสองไหล่ ลงมา ซ้าย ลง ขวา ลง สองไหล่ ลง ซ้าย ลง ขวา ลง สองไหล่ ลงนะครับในท่าต่างๆทั้งหมดนั้นนักเรียนควรทำให้ได้10นะครับนับให้ได้10ทุกท่านะครับนับให้ได้10ทุกท่านะนับให้ได้10ทุกท่านะครับต่อไปครับไปดูท่าต่อไปครับ ท่าต่อไปคือท่าดำนา ใช้วิถีชีวิตเกษตรกรของไทยในท่าดำนาครับท่าดำนาก็คือยืนตัวตรงก้าว เท้าซ้าย ไปข้างหน้า นะครับ กดปลายเท้าขึ้น งอเข่าเหยียดแขนลงสู่พื้นนะครับแล้วก็ดันลงไป ขึ้นมานะครับต่อไปก้าวเท้าขวา เช่นเดียวกันครับยกแขน ย่อเข่าดันไปที่ปลายเท้า ขึ้นมาอยู่ในท่าตรง เท้าซ้าย ดันลงไป ขึ้นมา อยู่ในท่าตรง เท้าขวา กดลงไป ขึ้นมา อยู่ในท่าตรงนะครับอันนี้เราเรียกว่าท่าดำนา นะครับครูขออนุญาตย้ำว่าทุกท่า ให้ได้10 ครั้งนะครับไปดูต่อครับดูต่อ ท่าไผ่ลู่ลมนะครับไผ่ลู่ลมยืนแยกเท้าหนึ่งข้อตัว ยกแขนซ้าย มือขวาชิดลำตัว แล้วเอนตัวไปด้านขวา นะครับ ไผ่ลู่ลมนะ กลับมาอยู่ในท่าตรง ยกแขนขวา เอนตัวไปทางซ้าย กลับมา ในท่าตรง ยกแขนซ้าย ไปทางขวา กลับมา ในท่าตรง ยกแขนขวา ไปทางซ้าย กลับมา ในท่าตรง10 ครั้งเช่นเดียวกันนะครับปฏิบัติให้ได้10 ครั้ง เอานักเรียนครับไปดูครับท่าต่อไป ท่าเจวเรือนะครับท่าเจวเรือทุกคนคงเห็นวิถีชีวิตของคนที่อยู่ในลุ่มน้ำเจวเรือนะครับ ยื่นมือขึ้นมาทำท่าจับพายนะครับ เหวี่ยงไปทางด้านซ้าย นะเอามือเหวี่ยงนะครับ ทีนี้เพิ่มอีกทักษะก็คือการยกเข่าไปซ้ายยกเข่าซ้ายครับ 1 2ไปขวาครับยกเข่าขวาครับ 1 2ซ้ายครับ 1 2ขวาครับ 1 2เช่นเดียวกันครับ นับให้ได้10นะครับ ต่อไปครับนักเรียนครับในทักษะการบริหารร่างกายหรือการบริหารแบบไทยๆนั้นที่ครูได้นำเสนอก็เป็นทักษะการออกกำลังกายโดยใช้วิถีชีวิตของคนไทยมาเป็นท่าการออกกำลังกายเพื่อพัฒนาส่งเสริมสมรรถภาพทางร่างกายนะครับถึงแม้ว่าเป็นการออกกำลังกายที่เราไม่ได้ใช้พละกำลังในการออกกำลังกายที่ อย่างรวดเร็วหรืออย่างหนักแต่ก็ถือว่าได้ประโยชน์จากการออกกำลังกายนะครับ สุดท้ายครับนักเรียนครับวันนี้คุณครูขอ มอบคติประจำตัวให้กับทุกคนด้วยคำว่าการออกกำลังกาย ขอให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับ ท้ายที่สุด วันนี้ ทุกคนคงได้นำทักษะการออกกำลังกายก้าวท่าแบบไทยๆไปฝึกปฏิบัติ ในการพัฒนาส่งเสริมสมรรถภาพทางร่างกายครับวันนี้ท้ายที่สุดก็ขอให้ทุกคนเป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของคุณครู เป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อน เป็นสาวกที่ดีของศาสนาที่เรานับถือ เป็นพลเมืองดีของประเทศชาติ และเราเป็นคนดีเป็นคนเก่ง และอยู่ในสังคมนี้อย่างมีความสุขครับ ป้องกันตนเอง จากการแพร่ระบาด
ของเชื้อโควิด -19 หรือโคโรนา 2019 ตามมาตรการในการป้องกันและลดโรคครับสำหรับวันนี้ ขอบใจขอบคุณทุกๆคนไว้กันนะครับสวัสดีครับ